มาลาคีบทที่ สาม ข้อสิบเจ็ด สิบแปด นะ อ่าพี่จะอ่านเอง นะ เอ่อเป็นคำถามของน้ำหวานนะ ถามมานี่หมายถึงว่าถามมาแล้วก็บอกว่าตอบเข้าไม่หมด นะ อ่า ข้อสิบเจ็ดพระเจ้าจอมโยธาตรัสว่าเขาทั้งหลายจะเป็นคนของเรา เป็นกรรมสิทธิพิเศษของเรา ในวันที่เราจะประกอบกิจ และเราจะไว้ชีวิตคนเหล่านี้ ดังชายที่ไว้ชีวิตบุตรของเขา ผู้ปฏิบัติเขา แล้วเจ้าจะสังเกตเห็นความแตกต่างระหว่างคนชอบธรรมกับคนอธรรมระหว่างคนที่ปฏิบัติพระเจ้ากับคนที่ไม่ปฏิบัติพระองค์ได้อย่างได้อีกครั้งหนึ่ง นะคำถามที่เขาถามมาครั้งนี้เขาพูดอย่างนี้ หนึ่งวันประกอบกิจคือวันอะไร คือวันพระวิญญาณหรือวันพิพากษา โอเคนะคำถามที่หนึ่ง สองคนชอบธรรมและไม่ชอบธรรมแตกต่างกันอย่างไร ทำไมต้องใช้คำว่าสังเกตเห็น โอเคนะสามทำไมต้องเขียนเพิ่มว่าระหว่างคนปฏิบัติพระเจ้ากับคนไม่ปฏิบัติพระเจ้า โอเคนะ ตามที่เขาถามวันประกอบกิจ นะ วันประกอบกิจที่น้ำหวานถามมานั้นนะมีสองความหมายอยู่ในนี้ นะ คือวันที่พิพากษากับวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จมา
วันสุดท้าย
ได้ทั้งสองความหมาย นะเราจะเห็นคำหนึ่งที่ว่าทำไมได้ทั้งสองความหมายนะดูนะเราจะไว้ชีวิตคนเหล่านั้น นะ เพราะฉะนั้นวันบอกพระเยซูคริสต์เสด็จมาวันนั้นเนี่ยนะถ้าเราจำไม่ผิดใน พระคัมภีร์ ทั้งในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้านะแล้วก็ในที่ไหนที่นั้นนึกไม่ออกนะได้พูดชัดเจนว่า คนที่มีน้ำมันและน้ำหมูหรือคนชอบธรรมพวกจะรับไปเป็นๆจะขึ้นไปเลยแฟบๆขึ้นไปเลยเป็นๆเลยโอเคไหม นะแต่สำหรับ อีกพวกหนึ่งเนี่ยนะ คือคนที่ไม่ชอบธรรมในสายพระเจ้าพี่หมายถึงว่ารวมทั้งคริสเตียนด้วย พระองค์จะปล่อยเขาเผชิญชะตากรรมตามของเขาเอง ทั้งชาวโลกด้วย เห็นไหมถึงมีในวิวรณ์ไงเขาอยากตายก็อยากให้อุโมงค์ครอบหัวเขาอะไรเขาเห็นไหม
อืม
โอเคนะเขาจะลงไปในรูเพื่ออยากภูเขา ทับเขาคืออยากตายก็ตายไม่ได้
อืมความตายหนี
นะเพราะวันประกอบกิจที่น้ำหวานถามมาจึงเป็นวันที่ว่านั่นนะ วันที่พระเยซูเยซูคริสต์เสด็จมา และอีกวันหนึ่งก็ได้คือวันที่พระองค์นั่งบัลลังก์พิพากษา
วันสุดท้าย
โอเคนะ เอาละและเราจะไว้ชีวิตคนเหล่านั้นเห็นไหมตรงนี้คือคำตอบ นะและคำว่าไว้ชีวิตคนเหล่านั้นหมายถึงในวันพิพากษาก็ยังได้ เห็นไหมโอเคนะ ดังชายที่ไว้ชีวิตบุตรของเขาผู้ปรนนิบัติเขา ขีดเส้นปรนนิบัติเพราะมีคำถามของน้ำหวานด้วยว่าคำคำนี้ นะ ทีนี้คำถามที่สองคนชอบธรรมและไม่ชอบธรรมแตกต่างกันอย่างไรนะพี่ย่อความมานะเขายังมีพูดถึงอีกว่าวันนั้นบนสวรรค์คนชอบธรรมแต่งชุดสีขาวเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรต่างๆนานานะพี่แม่มาพูดหรอกพี่ตอบทีเดียวเลย แล้วเจ้าจะเห็นความแตกต่างระหว่างคนชอบธรรมกับคนอธรรม ระหว่างคนปฏิบัติพระเจ้ากับคนที่ไม่ปฏิบัติพระเจ้าขีดเส้นคนชอบธรรมก็คือคนปฏิบัติพระเจ้า
อืม
เห็นไหม ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะตีเอ๊ะคนชอบธรรมคืออะไรคนปฏิบัติพระเจ้าคืออะไรแต่คนชอบธรรมกับคนปฏิบัติพระเจ้าคนเดียวกัน และเจ้าจะเห็นความแตกต่างอันนี้คือเวลาไหนรู้ไหม เวลาพิพากษาไง
อืม
เพราะคนที่ปฏิบัติพระเจ้าคือคนที่ปฏิบัติคริสเตียนและวันนั้นพระองค์พูดชัดเจนในมัทธิวบทที่ยี่สิบห้าพระองค์จะแยกแกะกับแพะไว้ซ้ายกับขวา ใช่ไหมแกะคือ แกะคือคนชอบธรรม
เออรู้แล้วแค่เนี้ยเออเออ
แพะคือคริสเตียนที่ไม่ชอบธรรม นะแกะคือที่พระองค์บอกว่าเวลาเราหิวเจ้าให้อาหารเรากิน คือคนปฏิบัติพระเจ้า นะคน อธรรมหรือก็คือไม่ชอบธรรมคริสเตียนที่ไม่ได้ชอบธรรม นะก็คือคนที่เมื่อพระองค์หิวไม่ได้ให้อาหารพระองค์กิน นะ แล้วก็คือคนที่ ไม่ได้ปฏิบัติพระเจ้านั่นเองโอเคนะนี่ตอบน้ำหวานไปเลย นะทำไมต้องเขียนคำว่าระหว่างคนปฏิบัติพระเจ้ากับไม่ปฏิบัติพระเจ้าเห็นไหม ตอบไปแล้วนะโอเคนะก็ถามมาสามข้อพี่ตอบสองข้อรวมหมดเลยโอเค